ด้วยกันเร็ว
เต้นอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่า
อ่า
โอเคตบมือให้พี่มิวหน่อย
อ้าวจบแล้ว
ๆจบแล้วทำไมรีบตัดจังเลยอ่ะ
ค่ะ ตบมือให้พี่มิวหน่อยค่ะ
หางมันหนักอยู่นะเนี่ย
ค่ะ
ใช่
อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะสนุกสนานกันนะคะ ทั้งเกมลงโทษเล็กเกมลงโทษใหญ่แล้วก็เล่นเกม FreeFire กับเราไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่มิวพี่กลัฟมีของขวัญพิเศษมามอบให้กับแฟนๆแล้วก็ชาว FreeFire เหมือนเดิม
ใช่เรียกว่าเหมือนกับเป็นเหมือนธรรมเนียมของพี่มิวเลยทุกครั้งเวลาพี่มิวมาเนี่ยจะมีเหมือนกับของขวัญมีรางวัลมาฝากแฟนๆตลอดเพราะว่าเวลาพี่มิวพี่กลัฟ live stream ทีเนี่ยจะมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะครับก็ต้องเหมือนกับว่าขอบคุณแทนน้องๆทุกคนนะครับที่แบบว่าดูทาง Facebook Live นะครับ YouTube Live Instagram แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนเชื่อว่ากำลังปั่น Twitter Trend อยู่ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ก็เหมือนกับเป็นเดี๋ยวให้พี่มิวพูดดีกว่าว่าวันนี้เราจะแบบมีของขวัญอะไรมามอบกับแฟนคลับ
พี่ป้าเข้ามาแล้ว
วันนี้
ก็วันนี้ก็จะมีหนึ่งบทเพลงมาฝากทุกคนครับ ก็เป็นอย่างที่พี่บอกว่าเป็นทุกครั้งที่มา FreeFire ก็จะมีเพลงมอบให้ครับทุกๆคนที่ได้มาดูกันนะครับ
คือเพลงอะไรครับ
เพลง
อะไรนะครับ ฮะ
ตอนนี้ทุกคนไม่เริ่มเอากระดาษมาจดแล้ว
อะไรนะ เป่าเป่า อะไรคือเป่าเป่า
บอก เป่า อ๋อเพลงที่มีชื่อว่าเบาๆ
เบาๆครับผม
อ๋อเบาเบา
หมายถึงพวกเรานะเบาๆ
ผมขอโทษแทนคอร์ดด้วยครับ คอร์ดมันไม่เลื่อนให้ผมครับผม ผมก็ขอโทษด้วยครับ ก็เป็นเพลงที่อยากมอบให้ทุกคนครับผม
สรุปชื่อเพลงอะไรนะ
ก็รักกันเบาๆแต่ว่าก็รักกันแบบไปตลอดเลยนะ
เพลง ใช่รักไปเรื่อยๆรักกันเบาๆ
เพลงเบาๆนี้
เพลงชื่อเบาๆ
ครับเบา
แต่ว่าเทรนทวิตเตอร์วันนี้ไม่ต้องเบานะมีเท่าไหร่จัดให้หมดเพราะว่าวันนี้ก็
จัดให้หมดเลยครับ
ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของ live stream แล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังจะปั่น Twitter Trend นะฮะก็แฮชแท็กนะครับ FreeFire Meet MewGulf นะครับ อันนี้มันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นหลังจากนี้คือทุกคนสามารถแคปภาพนะฮะแคปวิดีโออะไรไปทวิตต่อกันได้ให้ถึง Twitter จักรวาลเลย
ใช่ เพราะว่าเราบอกกันแล้วว่า
เดินจากว่า
ใช่ไหม
สัญญากันแล้วว่าเราจะไปเทรนจักรวาลกันนะคะทะลุเทรนประเทศเทรนโลกไปเลยนะคะ
นะครับเดี๋ยวให้พี่มิวพี่กัฟอ่ะอ้อนๆหน่อยว่าจะให้ไงให้ไปยังไงให้ถึงจักรวาล
ค่ะ
สร้างจรวดครับ ขึ้นจรวดไปปั่นบนดวงจันทร์
ครับผม <laughs> สุดยอดไปเลยครับ
<laughs> ก็ช่วยๆกันปั่นแท็กนะ #FreeFire x MewGulf ครับผมก็ใช่ไหมครับ
Free Fire Meet มิวกัฟ
อ๋อ Free Fire meets MewGulf
พี่ เพียมีมิวกราฟครับผม
แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันที่ 7 เดือน 7 นะคะ ทางคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นวันทานาบาตะนะเขาจะแบบให้ขอพรจากดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทั้งสองคนขอพรคนละหนึ่งข้อ ขออะไรดี จริงจังขึ้นมาเฉยเลย
ขอไปแล้วเหรอครับ
ยังไม่ได้ขอเลยครับ หากคืนนี้ มีดาวอยู่ล้านดวง ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่ง ช่วยฟังฉันที เพราะว่าคืนนี้ ฉันมีเรื่องร้อนใจ อยากอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง
ก็ครับ
จากคำพูดวันนี้ แค่นี้แหละครับผม
น้องกัฟไม่ต่อหน่อยเหรอคะ
คือผมงงอยู่ว่าตอนแรกอยู่เรื่องขอพรแล้วมาร้องเพลงได้ยังไง
ให้ขอพร อ่ะงั้นถือว่าพี่มิวขอพรด้วยเพลงไปแล้วน้องกราฟล่ะคะขอพรอะไรดีคะวันนี้
ใช่ครับผม
ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขแล้วกันครับ
อืม
ก็ ขอให้อยู่กับผมแล้วก็พี่มิวอย่างนี้เป็นนานๆครับผม
อ๋อค่ะ
อืม
น่ารักเชียว
โอเคผมว่าสั้นๆแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่า
แฟนคลับตัวแตกไปแล้ว
ใช่ มีคนตายกลางไลฟ์ไปหลายศพแล้วนะครับ แต่ว่าถือว่าวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ FreeFire Hot Shot แล้วนะก็ขอบคุณนะครับพี่มิวนะครับพี่กราฟมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยวันนี้มา
ค่ะ
โอ้
บอกเลยว่าแต่ละคนกว่าจะได้มานั่งตรงนี้เนี่ยคือเขาต้องผ่านการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของเรานะก็คือชนะ
ใช่
เก่งมากครับ
มาได้
สุดยอดมากครับ
แต่ว่าวันนี้ภารกิจไม่สำเร็จนะทีมงานจดชื่อไว้แล้วเรียบร้อย
ถือว่า
แซวเล่นแซวเล่น
จำไอดี
เป็นช่วงเวลา
แซวเล่น
ได้หมดเลย
ที่มีค่ามากนะครับก็
ใช่ค่ะ
ทางทีมงานของ Garena FreeFire นะครับพี่มิวพี่กัฟแล้วก็แฟนๆของพี่มิวพี่กัฟนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการ FreeFire Shot พบกันใหม่ได้ในทุกสัปดาห์เดี๋ยวลองไปดูตารางว่าเดือนนี้มีใครมาบ้าง
ค่ะ ใช่แล้วก็อยากรู้ว่ารอบหน้าจะเป็นใครนะคะเวลาไหนให้กดติดตามนะคะ Facebook นะ Twitter หรือว่า IG ของ Garena FreeFire ไว้นะรับรู้ข่าวก่อนใครแน่นอนค่ะ
search สั้นๆเลยนะครับ FreeFire TH นะครับแค่นี้เลยนะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับทุกคันบ๊ายบายครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ